มีคอมเมนต์แฟนคลับบอกว่าขอมุกเสี่ยวจีบแฟนคลับหน่อยค่ะมีไหมพี่บูมีไหม
วิ มุกเสี่ยวจีบแฟนคลับหนึ่งมุก
ครับ ที่ชอบใส่เสื้อฟิต เพราะผมชอบครับ
ชอบอะไรอ่ะชอบ
ชอบอะไร
เอา
เสื้อฟิตเหรอ
เอาพี่ไม่เข้าใจมุกเหรอ <laughs> ทำไมพี่ไม่เข้าใจมุกอ่ะ
โอ้ยแย่แล้ว
ที่ผมชอบใส่เสื้อฟิตเพราะผมชอบครับ
อ๋อ
ชอบชอบครับชอบครับครับ อ๋อ
พี่ พี่ขอกราบขอโทษแฟนคลับน้องบูที่พี่หักมุกน้องบู
เออ เครียดเลยเครียดเลย
กลางรายการ
ทำไมทุกคนเงียบอ่ะ
ช่วงนี้พี่ใส่แมสเยอะแล้ว
โอเคครับ
ออกซิเจนมันไม่ค่อยเลี้ยงสมองพี่
เออ
ให้อภัยพี่ด้วยอ่ะ
ไม่เราซ้อมเป็นเพื่อนบูไง
ใช่ใช่ใช่
เออว่าแบบเวลาอยู่กับเพื่อนเราเป็นยังไงเออ
อ๋อ เพื่อนเป็นอย่างนี้ไหม
ครับ ก็ประมาณเมื่อกี้แหละครับ
เพื่อนก็ประมาณนี้เนาะ